เดี๋ยวเวลาซ่อมแป๊บหนึ่ง รูรั่วทั้งหมดฉันจะ <laughs> มีแต่รูโอเค ไหนมีรูตรงไหนอีกไหม ตรงนี้เลยนี่ ครบเรียงรูทั้งหมด ที่โดนเจาะ เออแล้วก็เราก็สแกนโกสมาได้เฉยเลยครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยทำไมรู้สึกมันสั่นเหมือนมีใครตีตูดใส่ขอบเราอีกแล้ววะไปต่อดีกว่า ก็ <laughs> ก็ยังเลือกที่จะลงไปข้างล่างอยู่นะ ก็เพราะว่าผมยังอยากได้ gel sack อยู่ยังไงล่ะอืมความลึกระดับนี้ อุ้ยเจอ bone shark นะ หางหางหาง ขอสำรวจนิดนึง เออ เกาะขอบแล้วไหลลงดีกว่า น่าจะ ปลอดภัยครับ เออ ดับจะจะ ดำดำน้ำดูปะการังเฮ้ยอะไรอ่ะอืมน่าสนใจนะตรงนั้นเนี่ยอุ้ย อะไรชนใส่ขอบเราอีกแล้ว เอออันนี้ตูดนะเอออันนี้หน้าก็ไม่ได้มีอะไรติดนี่ อืมแล้วหางออก แล้วก็หรือว่าหน้าติดเหมือนจะเป็นบักหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย เออมันจะกดลงอีกนี่เลยกดลงแบบโล่งๆเอา งา เยี่ยมมากสามร้อย สี่ร้อย อุ้ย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 ชนชนชน สี่ร้อยยี่สิบแปด อืมผมว่าประมาณนี้ใช้ได้แล้วก็ ค่อยๆเดินหน้าไปดีกว่า เจอเป็น bone shark ซะส่วนใหญ่แฮะเอ่อเห็นฟ้าๆแล้วกลมๆฟ้าๆเราน่าจะกำลังกลับเข้าไปใน ไอ้เจ้าไบโอมนั่นน่ะนะเออที่มี ghost อาศัยอยู่นั่นแหละขอกดลงอีกสักนิดนึงครับ นี่ภารกิจตามหา gel sack เนี่ยทำไมมันจึง อันตรายอย่างนี้เออเราเหมือนจะเจอ แหล่งความร้อนใต้ผิวน้ำใต้พื้นน้ำอืมแล้วเราก็ชน bone shark ไป <laughs> เออเออเป็นแหล่งความร้อนใต้ผิวน้ำยังไม่เจออะไรเพิ่มไหมไฟฉายก็ ทุเรศครับอืมไฟฉาย <laughs> มองอะไรไม่เห็น เอาจริงนะผมบอกเลยว่าถ้าไซคอบ มันลงน้ำไม่ได้ลึกเนี่ยผมก็ไม่เอามาหรอกเพราะว่า นอกจากจะสำรวจได้ช้าแล้วเนี่ยเออยังใหญ่เทอะทะ แล้วก็เมื่อกี้เสียง ghost ครับผมได้ยินเสียง ghost อีกแล้วเสียงมันจะร้องแบบ เนี่ย เนี่ย <laughs> เป็นไปได้ว่าเราอาจจะอยู่ในเขตวอยนะ เอ่อ เขตวอยเนี่ย มันจะเป็นเขตที่มันจะหลุดแมปครับ แล้วเขาก็เลยใส่เจ้า Ghost Leviathan เนี่ยลงมาเพื่อไล่เรากลับไปที่เดิม นี่ก็ เจอแต่ขอบหน้าผา ขอกดลงอีกสักหน่อย อืมนี่อะไรอ่ะ มีกล่อง ตรงนี้เหรอ ความลึกเท่านี้อะนะ นะ ผมรู้สึกสยิวกิ้วมากเลยครับแป๊บหนึ่ง นะ ไอ้มันมีสิ่ง มันมีเสียงที่ไม่ใช่ ghost ว่ายน้ำอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่เสียง bone shark อ่ะ เสียงเหมือน Ripper อ่ะท่านผู้ชม แต่ว่าความลึกเท่านี้นี่ Ripper ไม่น่ามานะ แล้วก็ไอ้นี่เป็นจุดสองลูกลูกสีฟ้า หรือผมควรจะกลับขึ้นไป แต่ถ้าเกิดผมขึ้นไป แล้วมันมี Ripper ดักอยู่ อ่ะ มีเจอรูตรงนี้ครับ เนี่ย เนี่ย รูน้ำ เอ้ย รูรั่วใส่ขอบ เออ bone shark ก็เยอะว่ะ ก็ต้อง อยาก อยากรู้อะ กล่องอะไร หิวน้ำอย่างเงี้ย อะไรวะ หิวน้ำโคตรบ่อยเลย โอ้นี่เอามาจะไม่พอมั้งเนี่ย กิน กินปลาด้วยเอา เออ คือแบบ มันจะ หิวอะไรขนาดนั้นนะ ตัวฉันเนี่ย หิวโคตรบ่อยเลย เออ เดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องไป จะได้อะไรวะ เฮ้ย อืม Stasis Rifle คุ้ม เรียบร้อยครับ เยี่ยมยอด นี่สิ่ง นี่คือสิ่งที่ตามหา โห เยี่ยมเลย เยี่ยมมากเลย เฮ้ย อ่า เราจะได้สู้กับ Leviathan ได้ แต่ว่าเราไม่มีแร่เหล็กอะ ต้องใช้แร่เหล็ก แร่เหล็กหรือแม่เหล็กวะ <laughs> โอเค นี่มัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วอะ ผมอยากไปทางนู้นนะ เออ ไปทางขวา ขอเลี้ยวไปดูหน่อย เออ มันไม่ใช่ไอ้ ลูกกลมๆสีฟ้าๆของไบโอมอันนั้นน่ะ ไบโอมน้ำลึกอันนั้นน่ะ แต่มันเป็นไอ้ตัวนี้ครับ เออ เป็นตัวโฟสอะ ไอ้ที่มันจะเกาะก้อนหินอยู่ แล้วก็ จะ ทำให้ลอยอะ ขับใส่ขอบ <coughs> ขับใส่ขอบแล้วมองเห็น มุมมองเรามองเห็นได้น้อยมากเลยนะ ถ้าไม่เปิดดูกล้องอะ แต่คือแบบบางทีถ้าดูกล้องมันก็ ก็ ก็จะแบบอย่างเงี้ย เห็นอย่างเงี้ย ใช่ไหมท่านผู้ชม เราจะแบบ มองไม่เห็นข้างหน้าจริงๆอะ เออ ไต่สันขอบนี้ไปก่อน เออ สี่ร้อยเจ็ดสิบ มีแต่นี่ก็เป็นขอบผาแล้วอะ โอ้ เสียงมันดังมากเลยครับ เสียงแบบกัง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  เอ๊ะ ถ้าไปทางนี้จะเป็นใกล้บ้านเรา หรือว่า เราอยู่ใกล้ออโรราหรือเปล่า ไม่อะ ไอเสียงนี้มันเสียง Ripper อะ เสียงว่ายน้ำของ Ripper ผม ผมเริ่มเป็นกังวลแล้ว ผม เริ่มหลอนแล้ว สี่เก้าสอง ก้อนหิน สี่เก้าห้า จะอยู่ระดับ เอ้ย นั่นไง Ripper จริงๆด้วยครับ นี่เนี่ย เมื่อกี้ห่าง Ripper ใช่ไหม ใช่ป่าวะ เออ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ หาง Bone Shark อื้อหือ เป็นหลอน ผมอยู่ได้แค่ระดับนี้แล้วแหละ สี่เก้าห้า เนาะ ก็เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆก่อน เจออะไรก็ เอ้ย เจอกล่องอีกแล้ว เป็นไรเนาะ เป็นปืน โอ้ population กัน ผมไม่สแกนแล้วกัน รีบกลับเข้าไปครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดน Bone Shark งาบตูด อืม มีอะไรน่าสนใจไหมเนาะ อืม ได้ Stasis Rifle มาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้ว แล้วก็เจอกล่องอีกแล้ว อะไรเอ่ย ก็ population กันอยู่ดิ เฮ้ย หรือว่าทุบหินแถวนี้ดีวะ เออ ผมว่าทุบหิน เป็น <laughs> copper ตายเถอะ นี่ฉันอยู่ตั้งห้าร้อยเมตร แต่ดันทุบด้วย copper เออ เออ ก็ ก็ ก็ถือว่าเป็นโซนปลอดภัยแล้วมั้ง นะ อืม ถามว่าผมจับตัวเมื่อกี้มาทำอะไรเนี่ย เออ ผม ผมหิวเนี่ย <laughs> เงียบ เอามากิน โอ้ย ได้ copper ให้ตายเถอะ อืม เฮ้ย จริงๆ โอกาสเหมาะที่จะออกไปซ่อมไซคอปนี่เนาะ แต่ผมก็ไม่ ไม่ซ่อม เฮ้ย มันเสียง Ripper จริงจังนะเนี่ย หรือว่าเสียงของ Bone Shark วะ อืม นี่เป็นหน้าผา เออ เดี๋ยวผมตั้งและอันนี้เราดีๆก่อน ผมควรจะเดินทางไปทาง อันนี้เราหันหน้าไปทางเหนือเนาะ เออ งั้นก็ต้อง เอ่อ หันหน้าไปทางทิศใต้ ก็คือจะให้ตัว N น่ะหันหน้ามาหาเรา น่าจะเป็นการกำหนดทิศทางการสำรวจได้ดีกว่า การที่แบบจะขับหมุนไปหมุนมานะ Bone Shark เยอะมาก อืม อืม ผมขอไปซ่อมไซคอปก่อนนะ <laughs> เงี้ย รูนี้เลย เออ โอเค เออ เป็น ไรเฟิล Stasis อีกแล้ว พอเจอแล้วก็แบบเจอรัวๆไปเลย มีข้างนี้อีกเหรอ ไฟไหม้ด้วย อ๋อ เข้าไป ไฟไหม้ตรงไหนวะ หรือว่า หรือว่าเพราะว่าอยู่ที่ความร้อนปะ เออ เขาก็เลยแจ้งเตือนเรา งี้ปะ น่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเราเจาะที่ความร้อนนานๆ อาจจะทำให้เกิด damage กับไซคอป อืม ผมว่า ผมว่าใช่ งั้นเรารีบไปออกจากที่นี่กันก่อน เออ เป็นไง ก็ ก็ยัง แจ้งว่ามีไฟไหม้อยู่ดี อืม แปลกมาก เออ ผมไปหารูซ่อมไซคอปอีกรูหนึ่งก่อน เออ เป็นรูนี้ อุ้ย เอ๊ะ มัน มัน มันจะเริ่มจะกินผมแล้วอะ ตอนแรกมันไม่ค่อยสนใจผม อืม บักแล้วมั้งเนี่ย ผมว่า ผมขอขึ้นก่อน เพราะว่า เออ มันมีไอ้เนี่ยกั้นไว้อยู่อะ ทำให้ผมไปทาง ทิศใต้ไม่ได้เนาะ นี่ไง อันนี้เราหันหัวไปทางทิศใต้ได้เหมือนเดิมแล้ว อืม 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 มีกล่องแล้วก็มี ก้อนหินเนี่ย แต่ว่า เป็นกล้องไหนที่มองเห็นล่ะ เออ population กันอย่างเงี้ย ไอ้นี่ก็ขอให้ได้แร่เหล็ก <laughs> ไม่ได้แร่เหล็ก ได้เป็น ไทเทเนียม เออ เราน่าจะ ว่ายกลับเข้ามาในเขตไอ้เจ้า ไอ้นั่นแหละฮะ เออเนี่ย เพราะว่าเราเจอต้น ต้นเลือดแล้ว แล้วก็ <laughs> มีไอ้นี่ตัวนี้อีกแล้ว หิวน้ำอีกแล้ว อะไรวะ เจอไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้ ไอ้ตัวเนี่ย ไอ้ตัวหัวกลมๆที่ปล่อยคลื่น อี เอ็ม พี อ่ะ พวกมันมีเยอะมากเลย ผมว่ามันเฝ้าอะไรสักอย่างหนึ่งว่ะ โห เยอะ เยอะมากๆด้วย ใช้กล้องล่างดู นี่ฮะ ตัวนั้น ตรงนั้นตัวหนึ่ง เป็นควอด แล้วก็ไฟประกอบฉาก อื้อหือ มันเกาะเราอะ เนี่ย หนึ่งตัวนะ สองตัว แล้วก็ตัววาร์ป อืม ฉันรู้ทันแก แกไม่ได้มีโอกาสยิง อี เอ็ม พี ใส่ฉันได้บ่อยๆหรอก และทีนี้เนี่ย ตามหาเจล <laughs> นี่แค่จะมาหา gel sack ยังไม่เจอ อุ้ย แต่ว่า อืม ลมกินน้ำก่อนครับ น้ำหมดโคตรไวอ่ะ ดูดิ อาหาร น้ำ จะหมดอีกแล้ว ได้มาแต่ไทเทเนียม อุ้ย อืม
Vital signs stabilizing.
อืม โอ้ ไอ้ โอ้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 เรือมันโค้ง มันโดนไอ้ตัวนั้นหนุนไปหนุนมาอยู่อะนะ โอ้โห ไอ้ตัวนี้แหละ <laughs> โอ้ย เก็บไม่ได้ มันเยอะไป ถ้าเออ ถ้ามันมีสักสองสามตัวเนี่ยผมว่าได้ เดี๋ยวตอนนี้มันมีเยอะเกิน อืม ดับเลย โอ้ย เดี๋ยวนะ หันหน้ากลับไป หันหน้ากลับไปทางเหนือ เอ้ย กลับไปทางตัวทางใต้ จะได้เดินทางต่อ อื้อหือ โอ้โห ดูมัน เอ่อ คือ คือฉันก็เลิกยุ่งกับแกแล้วนะ แกก็ยังไม่เลิกยุ่งกับฉันอีก
Warning, entering ecological dead zone.
หืม
Adding report to databank.
เดดโซน เด โอเค โอเค ขอโทษครับ ขอโทษ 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 ผมถอย <laughs> ผมถอยก็ได้ <laughs> โอ้ย ไม่ไปก็ได้ เดดโซน ก็คือหลุดขอบแมปนั่นเองครับ อย่างที่ผมบอกอะ เออ แล้วเขาจะเอา Ghost Leviathan มาไล่เรากลับเข้าที่เดิม แต่ก็ไม่คิดว่าแบบเขาจะส่งมาทันทีอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยกล่องปะ ใช่กล่องปะ ไม่ใช่กล่อง เออไม่ใช่กล่องแต่เป็นก้อนแร่ อืม โอเค โอ้ อ้าวกาดเหมาะแล้ว มีอะไรพังอีกไหมมันยังขึ้นว่าไฟไหม้อยู่อ่ะมันอาจจะมีจุดที่เราดับไม่หมดก็ได้เป็นแบบ สะเก็ดไฟเล็กๆอะเนาะ ผมมาเก็บทับทิมครับ แล้วก็ก้อนเลือดด้วย มันก็คือควอตอะนะ โกสวีท ถึงจะบอกว่าผมว่ายน้ำเร็วแต่พอมาอยู่ใต้นี้แล้วก็ว่ายช้านะเนี่ย เอ้ย ลืมเอาของไปเก็บไม่เป็นไร เดี๋ยวพอจะลงค่อยเก็บ พอมาที่โล่งๆอย่างนี้แล้วก็ กลายเป็นว่าเจอมันอีกแล้ว เฮ้ย อืมดีว่าไม่โดน คือมันน่ารำคาญนะโอ๊ย <laughs> สงสัยเอาท้องขูด คือมันน่ารำคาญน่ะน่ารำคาญน่ารำคาญจริงๆนะ เออ คือมัน ไม่ทำอะไรอ่ะยิง อี เอ็ม พี ใส่เราเฉยๆแต่แต่ก็ก็ดีละที่มันยิง อี เอ็ม พี ใส่เราเฉยๆนี่กดลงไปเลยกดลงไปเลยอืมเจออีกแล้ว เจอโก้อีกแล้ว มัน มันเฝ้าอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมเห็นแวบๆ เหมือนจะแดงๆ ไม่ ต้องเป็นด้านหน้า ไม่มี โอ้แต่เห็นน้ำลึกเยอะมาก เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ใช่ปะ ใช่ gel sack ปะ มันซูมได้ไหม <laughs> นี่นี่เนี่ย ตรงเนี้ย เออ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ผมลงไปละ เปิด rig engine ไปละ เปิดโหมด เอ่อ มีเสียงเงียบไปละ ลงไปดู ควอดเฮ้ย ขอให้เป็น gel sack เถอะ เยี่ยมมาก gel sack หืม ภารกิจเสร็จสิ้นครับ เรียบร้อย เห็นน้ำลึกไปด้วย อืม ในที่สุดภารกิจเรา เพื่อ gel sack อันเดียวนะฮะ คือ <laughs> เกือบ เกือบตุยนิเย่ เอาละ เดี๋ยวก็เดินทางกลับดีกว่า เดี๋ยวเอาเลือดไปด้วย มีอีกปะ หายากเหมือนกันนะเนี่ย gel sack อะ
Thirty seconds.
เอ่อ ตู้นี้เต็มละ ใส่ของลงไป นี่ได้ gel sack ก็เห็ดน้ำลึกนี่ก็อย่างที่ว่าตอนแรกเหมือนจะไม่สำคัญ แล้วก็เห็ดน้ำไอ้เลือดก็ใช้อยู่เหมือนกัน